รอดแล้วใช่ไหมวะ รอดไหม
ไม่รู้สึกว่า
กลับบ้านแล้วเอาเอาเอา เว้ย ไฟดับอีก
เดินหลบดิเดินหลบดิ
เอาเอา
กู
เอามึงใครเนี่ย
แกล้งตกกูแกล้ง
นี่มึงใครเนี่ย เอ๊ะเป็นหนูท่อแล้วเหรอวะ
โอ้ อย่างเน่าอ่ะ เหี้ย
กลิ่นแล้ววะไอ้ดอนมึงตดปะ มาละเอาไอ้ดอนไปไม่รอเพื่อนเลย
ไม่รู้กูมองไม่เห็นอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
หาวอลหาวอล เอากูไปแล้ว เดี๋ยวก่อนได้เปรียบ
เปิดแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งนะ
เฮ้ยมองไปไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวหาจับปลาก่อน
เจอแล้วเจอแล้วอะไร
มีปลาดุกไหมเนี่ยอยากกินปลาดุก
ปลาดุกเหรอ หาปลาดุกในท่อ
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
มีจระเข้ไหมจระเข้ย่าง
จระเข้ไม่น่ารอดอ่ะแม่มา แม่มา
ไหนแม่มีแม่ด้วยอ่ะแม่ลงมาทำไมอ่ะ
แม่ แม่มา แม่แม่ แม่แม่พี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 ่ แม่มา
แม่มึงกูยังหลงทางอยู่เลยเนี่ย
แม่ เกมไม่เยอะหือ
มึงอยู่ตรงไหนกันอยู่กูหลงทางอยู่เนี่ย
หลงทางก็เหมือนหลงรัก
กูหลงทางจริง
ก็เดินไปทั่ว
เอ้ากูมาหลบในท่อเนี่ย
แค่อย่ารั่วก็พอ
ไปแล้วสมอง
เฮ้ยเราไปด้วยกันเราไปด้วยกันดอนเรารักกัน
รักอะไรอ่ะกูไปรักผี
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรมึงมึงอย่าระแวงดิ
นี่ คือฆ่ากูเว้ยแต่มันไม่ทำอะไร
ดอน ดอน มีแต่หน้าเลย
อะไรอ่ะ ไปดิ
ไปดิไปดิ เดินตาม
ไปก่อนดิ
มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไปไหนมันอ่ะ แน่ แยกเลยแยกเลย
ใครมีเบ็ดตกปลาไหม
แยกละ แยกละไม่เป็นไรแยกหา เจอแล้วเจอแล้ว เอาแก้วแก้วเปิดแล้ว เจอวาวแล้ว
มองอะไรไม่เห็นนะ
ปีชีพเลยเจอวาวแล้ว
อีอันอยู่ไหน
มาเลย
อีอันอยู่ไหน
โอ้โหดูท่าวิ่งสิพี่ยาพี่ เดี๋ยวอันนึงเดี๋ยวอันนึง
หาไม่เจอครับ ไปแล้ว
ไอ้เราจะไปด้วยกันนะ เข้าไปเลยแก๊งเรา แก๊งอันธพาลนิดหน่อย โอ้โหพี่มันดักเลยตรงนั้นอ่ะ พี่ว่าไง
มองเห็นได้ไงกูมองไม่เห็นเลย
พี่มันมาแล้ว พี่เรา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูวิ่งไม่ได้
ผมได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงแบบช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยเฮ้ยอะไรวะแล้วมันบุ่มบุ่มบุ่ม
วิ่งไม่ได้
ไม่วาร์ปมาเลยอะ
ที่ไหนวะ
อยู่ตรงกู ผีอ่ะ
วิ่งดิวิ่งดิ
ไหนวะว่าวตัวนึงหายไปไหนวะ
ไอ้มึงไอ้
เจอแล้วเจอแล้ว ใช่ป่าวะไม่ใช่เปิดแล้ว ไหนวะ นี่ปะ ไม่ใช่เปิดแล้ว
แล้วแบบมองเห็นยาก
วิ่งไม่ได้
เอาแต่เอง มีอะไรจ๊ะ
คุย
โอ้โอ้ไอ้ทำอะไรไอ้ทำอะไร เพื่อนกูมึงทำเพื่อนกูเหรอ
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
เออทำเถอะเพื่อนกู
ไปไหนแล้วไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
ไอ้ตาดีหาดิ
ตาดี ตาคนไหนดีอ่ะ
โอ้โหมันวิ่งมา ยายสปีดโอ้
ยังไม่ได้ปี เฮ้ยมันสวยนะไหมยายแต่ผมยาว ไอ้ที่ตกใจโดน
โอ้สี่
นี่น่ากลัวผี
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเปิดดิ
ใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่เปิดแล้ว
อู้อู้ อู้กูตายโอ้อู้ อู้ โอ้ ไอ้ควาย
นี่ป่าวะ
ยังไงอ่ะเอ้า
ไม่ใช่
A few moments later.
น่าจะทางขวา
ขวาทางไหนกูมองไม่เห็น เฮ้ย
อันที่สี่เนี่ยไม่ควร
อย่างรั่ว
เฮ้ยมา
ไม่น่ากลัว กูรำคาญ
แม่มา โอ้ไปติดกงติดกิ๊บอะ อะไรบนหัวเต็มเลยน่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
กูว่าแล้ว
ไอ้ มันดักเลย มันดัก
มึงต่อยมามึงต่อยมา เดี๋ยวกูฆ่าตัวตายไปต่อยมึงอ่ะ นี่มึงเจอละ
สวย
หลอดไฟ
หลอดไฟ
LED
ไปดิ เงียบทำไมเนี่ย
แอบอะไร
มึงกลัวอะไรนี่มึงดูกู อุ้ย
แม่ง
กูขอโทษเพื่อน ไปดิ
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างหน้ามาแล้วเพื่อน กูไปเลย
มันอยู่ข้างหน้าเฮ้ยขึ้นไม่ได้
แล้วตกลงมันอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มันมืดเกินอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
ต้องมันอยู่แถวแถวแบบขอบๆอ่ะ
อ้าวหมูกูต่อย
<laughs> จอยต่อยบีอะ เฮ้ยเรามาทำอะไรในท่อกันไหม
เฮ้ยมึงทำอะไรกันในนั้นอ่ะ
ไปแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วมันโดดมันมาแล้ว มันโดดมาแล้วเพื่อน มันมาแล้ว
ตาย
มันไม่ไล่กูเอามันรักกู มาหากูป่ะน่ะ ผมมาหากูเรียบร้อยแม่งตรงหน้ากูเลย มึงมาว่ะ ตอนนี้กูหลบได้
เฮ้ยเตะกูไป
แต่เองไปไหนจ้า
อุ้ยอุ้ยมาจากไหนอ่ะ
มันมาแล้ว มาแล้ว
เสียงมาจากไหนนี่ เฮ้ยกูขึ้นด้วยดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่งผลักกู
เป็นอะไรเพื่อน ไปไหนแล้ววะ โอ้ ขาวจ้วนเลยตรงนั้นน่ะ ไป อุ๊ย กูขึ้นสิเรียบร้อยตก ไม่ใช่ฝั่งขวาไม่มีไม่เจอ
มันเยอะมาก
ไหนนั่งลงสิ
โอ้พี่ มา
ไอ้กูเข่าสิ
แล้ว เอ้า
อุ้ยไอ้กูบอกแล้วให้กูเข่า
ไม่หาใครวะน่ะ
กูเย็ดแม่ง
ไอ้สอง
กูบอกให้มึงคุกเข่าแล้วยังไม่ตาย
กูบิดโห พี่เจอแล้วเจอแล้ว โหแม่งกว่าจะเจอโอ้แทบบ้า
เออสวย
อ๋อ
ไปดูมันดูมัน มันทำอะไรเยอะบายบายเจ๋งไปดูดี บายบาย เอาไม่ด่าพวกมันอ่ะไม่ด่ามัน มันทำมาเยอะด้วย เนี่ยแม่งที่ หรือไม่เกะกะ
ไม่เจอสักอัน
ข้างนอกกูได้ข้างนอกยังไม่หา
เกีย มันได้มันได้มันได้ กูเอง
มีตีเร็วเร็ว
ตามเฮียมา นี่ปีนปีนปีน เออ
กลับบ้าน
หวังว่าจะไม่เจออีกนะพอแล้ว
เจอ
เฮ้ย
กลับไปเจอหน้าแม่มันน่ากลัว
ถึงบ้านแล้ว
เอ้าบ้าน
นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
บ้าน
ตายกี่รอบแล้ว
เฮ้ยเข้าบ้านเหรอ เฮ้ย
กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวลูก
แม่ดิ
กลับมาแล้วเหรอ ทำไมลูกมอมแมมจัง ไปทำอะไรมา
ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
เนาะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
โอ้แม่
ครับแม่
ขึ้นห้องนะครับ โอ้ยน้ำเย็นสบาย รู้จะเปิดเย็นจัดอะ
มาลูกมากินข้าว
ไอ้มัมมัมข้าวไอ้ อืม น่าจะอร่อยจัด
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
เอาพี่นอนหลับอ่ะหลับ
จ้าฝันดีนะลูก
วันนี้เลยครับ
โอ้ยหลับสบายนี่แหละ เฮ้ย เอาฝนตกอยู่
ยังไม่จบ
ที่ไหนฝนตก
ได้
โอ้ย
ไปกับผีสักทีนึง
ฝนตกที่ไหน
โอ้โหพี่มันตามเป็นบ้าน
อะไรกันวะเนี่ย
บ้านกูยังไม่เว้น
มันแค้นอ่ะ พี่โดน จบละพี เป็นไงกันบ้างครับทุกคน